บทนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สยามเทวาธิราชาเทวาติเทวามหิทธิกาเทยรัตถังอนุรักขันตุอาโรคะเยนะสุเขนะจะเอเตนะสัจวัชเชนะสุวัตโหตุสัพพทาสยามเทวานุภาเวนะสยามเทวเตชะสาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตชยสิทธิทนังลาภังโสถิงภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเม พระสยามเทวาธิราชเป็นจอมเทวดายิ่งใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลายทรงมีมหิทธิฤทธิ์ขอจงอภิบาลรักษาประเทศไทยโดยให้ปราศจากโรคาพาธอุปัทวะอันตรายความพินาศทั้งหลายขอให้ประเทศไทยมีความร่มเย็นเป็นสุขโดยประการทั้งปวงด้วยอำนาจสัจวาจาที่อ้างถึงพระสยามเทวาธิราชนี้ขอจงประทานความสุขสวัสดีจงบังเกิดแก่ประเทศไทยด้วยประการทั้งปวงด้วยอานุภาพพระสยามเทวาธิราชและเดชพระสยามเทวาธิราชขอจงขจัดทุกข์โรคภัยความโศกศัตรูอุปัทวะและอันตรายมิใช่น้อยให้พินาศไปโดยไม่เหลือขอชัยชนะความสำเร็จแห่งกิจการทรัพย์ลาภความสวัสดีความมีโชคความสุขกำลังสีอายุวรรณะโภคสมบัติความเจริญและยศมีอายุยืนตลอดหนึ่งร้อยปีขึ้นไปความสำเร็จแห่งกิจการงานในความเป็นอยู่จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด